สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุขุสุขคน มาแล้วมาแล้วมารายงานตัวตอนเย็นนะคะ ที่งานนะคะ
อย่ามากวนตีน
ได้ยังกินแน่นี่
มาเด้อจ้าหลายอย่าง
แกงเห็ดแบบไหนแบบยั่วเหรอ ขอคำหนึ่ง แบบ
อินเตอร์สดเร็วๆ
มวยใหม่ให้เราหน่อย
มาเด้อค่ะพี่น้องช่วงนี้อยู่กับรายการ
รายการยัง
เขาก็เป็นเม็ดดีฮะ น้ำแกงเห็ดแบบ เอาเนี้ยร้อนๆครับพี่น้อง
เป็นยังไง ที่หนึ่งบอ เลยให้น้องกินข้าวนะคะ ไม่รบกวนน้อง
ไอ้แบงค์ยังข่าวด้วยไอ้แบงค์
ไปทางผุดวันนี้วันเกิดพี่วัดนะคะพี่วัดเลี้ยง อะไรไม่รู้เดี๋ยวไปดู ตะมวนที่อย่างนี้
ไปกินข้าวก่อน
อาภิวาตาลสีลี
ตายซะเด้อเบอร์
ขอบคุณครับ
จาก ตัวตามนาราชาติอายุวันโนสุขัง พระลัง
<laughs>
เศร้าเนี่ยบอกจะพูดเศร้า
อุ้ย ได้ยังเลี้ยงมานี่น้องปุ้นน้องปุ้น ก็บอกอีโนตมาเอาเนี่ยผุดนั่งมวยใหม่กับเขาอยู่
บอกทุกคน
อีโนตมานั่งมวยใหม่แกงเฮ็ดอยู่นั่นน่ะ
ขอบคุณกับเป็นตาแซ่บแซ่บบ่ครับชิมน้ำยา
สิมากินอยู่
แซ่บแห้งเบิ่งพักเด้อเบิ่งกระพักโลด
เอามาเต่งมาเลย
ยั่วๆด้วยค่ะนี่
มันเป็นลกมาจาก
อุ้ยเท้าไก่เท้าไก่เปีย
น้ำยาก่อนเลยถ้าแม่ไม่เชื่อ
แม่ไม่เชื่อ
แม่เชื่อสิ
อันนี้ทีมงานเอามาฝากทำให้กินใช่ไหม
เมื่อนี้จะขอไหวพรไปทางพ่อเจ้าภาพ เมื่อบัดนี้
น้ำยากะทิ
เพื่อได้ทำการสร้างกุศลท่านกันยิ่งใหญ่
คุณแม่ประเดิมเลย
มันมามันดีขอบคุณนี่คือ กินแล้วที่ใครเป็นเส้นเป็นสายสมบัติเงินทองไหลมาเทมาเหมือนเส้นข้าวปุ้นนะจ๊ะ วัดศิวดลก็จะเป็นเหมือนกันกับข้าวปุ้นนี่แหละเงินทองสมบัติเงินทองจะไหลมาเทมาเหมือนเส้นข้าวปุ้นนะจ๊ะลูก ขอบคุณอย่างรวยรวยเฮงปังปัง มีกันไหลมา
คุณแม่สุภามันประเดิมให้แล้ว
มีข้าวปุ้นเรื่องข้าวปลาแล้วก็มีข้าวไก่ทอดข้าวหมูทอดอีก
ไก่ทอดเดี๋ยวคุณแม่จองสักชุดหนึ่ง
ได้เลยเอา
ให้คุณนายแม่เอาไว้ท้ายรถก็ได้
บัดนี้คุณแม่สุภาพเพิ่นได้มาซิมข้าวปุ้น
เดี๋ยว คุณแม่สุภาพสิซิม
แม่เอ๋ยแม่สุภาพได้มาซิมข้าวปุ้นนี่มีความรู้สึกว่าจะไหนก็
เอาไว้ค่ะเอาไว้ท้ายรถเอาสองชุดค่ะสองชุดอำนาจด้วย อำนาจแล้วเสียวใกล้หมู เอาแต่หมู เอาหมู ผักหลายอุ้ยคุณแม่กับผัก คือเป็นแต่แซ่บ
แซ่บอีหลีแม่
น้ำยาเข้มข้นผู้ใดเฮ็ดให้กินให้ได้บุญหลายๆเด้ออีแม่เอ้ย
นี่นี่ใช่ล่ะ ทีมงานนี่ล่ะแม่ทำ
ทีมงานมือเจ้าก็ให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งรวยๆไปด้วยกันนะคุณแม่เด้อไม่เฮ็ดให้ลูกให้เต้าให้ทีมงานเฮาได้อยู่ได้กินสาธุคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองมือเจ้านำ
จากนั้นคุณแม่สุภาพแล้วก็ได้อวยพรว่าจังไหนก็
ข้าวปุ้นเอาแม่
ไว้ให้เบิดส่วน
อันเดเอาที่ละ เอาไปเพื่อนน้ำเนี่ยเอาพลาสติกอ่ะ เออ เอาซ่อนน้ำแน่น่ะ ซ่อน ไม่กะบ้าน พี่วัดก็บ้านหักแล้วก็อบอุ่นครับ
อะไรคะญาติญาติ
คุณแม่แม่ก็อบอุ่น
ไปมาเทมาเงินที่เฮาได้มา
ญาติญาติ
เอามาถ่ายทอดเอามาแจกให้ทีมงานเฮา
เอิญพี่คอนวอยเนี่ยแล้วไปยืนถ่ายอยู่นะ
ที่ได้มาเรื่อยๆเรื่อยๆหลายขึ้นหลายขึ้นหลายขึ้น
นี่หอนน้ำเนี่ย
ก็ทยอยกันมาแล้วครับตอนนี้
นี่หลักกะทิที่หลังเสียบ
นี่ทยอยมาตักแนวกิน
ต้นฉบับ
น้องๆก็มา ตักมาหาตักแนวกินแล้วนะครับเมื่อนี้ อุ้ยสะอ่อน เอ็ดหมวยใหม่ดีแท้แม่หมวยใหม่แท้
แต่แม่ว่าแซ่บแท้
เออ
ซ่อนอยู่ทางล่างพี่เด้อ
เท้าไก่ยั่วๆ เท้าไก่ยั่วๆนะคะ ลูกชงลูกเชียน อยากกินข้าวปุ้นน่ะ ฮะไอวัดเอาให้แม่ไอวัดเอาให้
ทอดหัวแม่
กล้าขออนุญาตตักก่อนนะคะจักสองติวเนี่ย ขออนุญาตตักนะคะ อยากกินเลือดนะ ผักไหม
นี่แต่ผักเนี่ยเป็นตาแซ่บ
ใส่เนี่ย บ่เอาหลายดอก พอแล้ว เอาบักแตงกับผักอีตู่ก่อน กินกับแจ่วกะปิก่อน
ไอ้ตู้อะเนี่ย เอาไปปลูก
สวัสดีค่ะ เตือนแน่จะเข้า
ได้
โอ้ย อยากกินเป็นตาแซ่บแท้ค่ะ พี่น้องคะ แบบเต็มๆ คุณยายแล้วม่วนใจม่วนใจนะ เวลาตัวพ่อผิวพรรณดีนะคะเนาะ กินผักได้แบบบ่แก่บ่เฒ่าเป็นค่ะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวมาเอาเด้อจะข้าว
เยอะมาก
มา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มันหลายคน
พี่แสงกินขนมจีนเป็นแห้ง กินขนมจีนเป็นนี่เลย เลิศเลิศเลิศ
เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวถ่าย โอ้ คุณแม่ มวยใหม่ดีแท้แม่ โอ้ย สอนคุณแม่ ใส่มือเลย
เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ
แล้วมักข้าวปุ้นเนาะ
หนูเบิ่งแต่ว่าหนูยืนเบิ่งแม่กินอยู่เนี่ย สมพ่อแม่แล้วผิวพรรณงาม
สะออน เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ จั่งใดก็เข้ามาอวยพรอันพ่อเงาะของน้องมานะด้วยนะครับ กะขอตัวไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวถ้าน้องมานะมา เดี๋ยวจะแวะไปหาน้องมานะอยู่นะครับ ไปแล้ว เจอกันคลิปต่อไปนะครับ